どうもどうもช่อง kinyuud นะคะไฮไฮวันนี้มิชคนเดียวอีกนะครับเพราะว่าคิก ไปเที่ยววันนี้มิชทำคลิปแนะนำร้านอาหารประจำของมิชนะครับอย่างฮาจิโอจิ行きましょうร้านประจำ จบมากและอันนี้สำคัญสุดที่นี่เป็นเก็บไว้ ไม่อ่านเก้าสิบนาทีสามสิบเปอร์เซ็นต์โอ้สุดยอดคำพา อันนี้เป็นปลาจีนะครับเมื่อกี้สดๆอยู่โอ้ ยังชีวิตอยู่ น่าสงสารแต่ น่ากินมาก อันนี้ไม่มีทุกวันนะครับถ้าเข้ามาแล้วก็เห็นปลาจีแนะนำกันนะครับ อันนี้อร่อยมากแนะนำสุดๆอันนี้กินครั้งแรกนะครับคงหัวทอดครั้งที่แล้วมาที่นี่กับกิ๊กนะครับแล้วก็เจอเมนูนี้ แต่คนโต วันนี้กิ๊กไม่ค่อยกินก็เลยสั่งไม่ได้แต่วันนี้คนเดียวสั่งได้ลองกินนะครับ อันนี้เป็นปลาอาจิมีกระตุกใช่ไหมครับโหอันนี้ทอดให้ แล้วก็กินได้ อันนี้กระตุกอาจิให้ทอดให้นะครับ ถ้าดื่มสีแก้วของแก้วละ สามสิบสามบาท คุ้มไหมถูกไหม วันนี้จะไปตลาดนะครับ แล้วก็กินข้าวอากาศดีมาก มาเร็วจ้าอันนี้ คณะปลาดิบในตลาดนะครับ โอ้น่ากินมาก น่ากินมากมีแซลมอนทูน่าซับปลาหมึกและยันแยมแล้วก็มีไข่ด้วยนะครับ อร่อยเละทู มีคนด้วยมีไข่ด้วย อร่อยมาก ร้านนี้อยู่ในตลาดนะครับแล้วก็ขายข้าวหน้าปลาอย่างเดียว อยู่ในตลาด โอ้ปลาสดแค่ไหน ทุกคนเข้าใจไหม ถ้าสั่งข้าวหน้าปลาดิบนะครับแล้วก็มีซุปด้วย ซุปปลานะครับ น่ากินมาก อันนี้ก็อร่อยรสชาติเข้มข้นนะครับ อร่อยมากร้านนี้ครับร้านนี้ครับร้านนี้ชื่อว่าดงบริโดโกโรโคโกโร แนะนำมากนะครับโอเคไปตลาดช้อปปิ้งนะครับ ร้านนี้เป็นร้านหมูทอดคนทอดอย่างเดียวนะครับอันนี้มีซอสตงคัตสึสองแบบนะครับ เซตนี้มีข้าว หมูทอดกะหล่ำปีมิโซะซุปแล้วก็ผักดองนะครับ หมูนุ่ม แล้วก็ข้างนอกกรอบอร่อยมาก อร่อยมากร้านชื่อว่าทงคัตสึซูซุโมโตะนะครับเดินมาจากสถานีก็ไกลมากประมาณห้านาทีก็ถึงนะครับไปกินต่อ กาแฟอร่อยมากร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้แต่ข้างในคุยยากนะครับแล้วก็มิจิซันลาเต้เย็นไม่หวานเลยนะครับมีสองแบบ หวานหรือไม่หวานแล้วก็มิจิกินไม่หวานนะครับ โอเคที่นี่แนะนำไม่หวานนะครับเพราะว่าคาเฟ่เข้มข้นแล้วก็นมเข้มข้นด้วยแล้วก็ถ้าดื่มก็รู้สึกหวานนะครับอร่อยมากจริงๆร้านชื่อว่า Khazana Coffee เวลากินนะครับซื้อ ticket ก่อน และ มีภาษาอังกฤษด้วยมิจะกินมิโซะราเมงอันนี้นะครับแปดร้อยแปดสิบเยน วันนี้กินร้านราเมงร้านประจำนะครับชอบมาก อันนี้เป็นซุปมิโซะ หอมมาก ร้านนี้เวลาสั่งนะครับเลือกเส้นได้นะครับอันนี้เส้นใหญ่นะครับมีเส้นสองแบบเส้นใหญ่ครับเส้นเล็กนะครับ แล้วก็อันนี้ผัก ผักพิเศษหรือธรรมดาอันนี้ก็เลือกได้นะครับอันนี้ข้าวฟรี ร้านนี้ซุปเข้มข้นก็เลยกินกับข้าวอร่อยนะครับ อืม ร้านนี้ซุปเข้มข้นแล้วก็หวานนะครับใส่ผักเยอะ เมื่อกี้ใส่กระเทียมกับพริกรสชาติเข้มข้นขึ้นแล้วก็อร่อยก็มีข้าว อันนี้ข้าวนิดหน่อยแล้วก็ ใส่ซุปอันนี้กินกับข้าวต้ม ข้าวต้มนะครับ ซุปเข้มข้นแล้วก็มีกลิ่นกระเทียมชัด อร่อยมาก ร้านนี้มีผักทองฟรีด้วยนะครับ กินกับข้าวก็อร่อย แต่มิจิซังอันนี้ข้าวครึ่งนะครับแต่ข้าวกินไม่อั้นโอ้ดีมาก อร่อยมากแต่กลัวเด็กสิ เป็นเสียงดังมากนะครับวันนี้ร้านชื่อว่า Hanakiryu Miso อร่อยนะครับแนะนำมาก วันนี้มากินโซบะนะครับโซบะสไตล์คนนิงาตา อร่อยมากร้านนี้เป็นโซบะสไตล์นิงาตานะครับถ้าสไตล์นิงาตาเป็นโซบะแล้วก็ใส่สาหร่ายนะครับ อันนี้คุณทบ ใหญ่มาก ใส่กุรุมาจาก อันนี้คุณใหญ่นะครับเป็นน้อยๆคุณใหญ่นะครับ แล้วก็ร้านนี้ดังเทมปุระเห็ด ข้างนอกกรอบแล้วก็ข้างในหวานนะครับ อืมอร่อย ไม่ใช่ชอบโซบะเย็นนะครับร้านนี้ไกลจากสถานีเดินมาคิดว่าประมาณยี่สิบนาที ไม่ต้องมานะครับแต่อร่อยมาก อร่อยมากร้านชื่อเป็น Yahiko นะครับ แต่ไม่ต้องมานะไม่มาก็ได้ครับ โอเควันนี้แนะนำร้านสุดท้ายนะครับและ กิ๊กกลับมาเลย
<laughs> กลับมาเฉยๆพอ กลับมาเฉยๆนี่จะเป็นร้านประจำ
ใช่ร้านประจำของกิ๊ก
ที่ นี่ร้านประจำของกิ๊ก พอกลับมาได้มิจิจับถ่ายคอนเทนต์เลยงงมากว่าแบบอะไรเหรออะไรเหรอยังสลืมสลือนี่ร้านร้านแบบเหมือนบ้านอะแบบเป็นบ้านแบบเป็นหลังเล็กๆอะ
นี่
ไปเข้าไปดูข้างในดีกว่า
โอเค
มาแล้วทุกคน เธอดู เธอดู เดินไม่ได้เลยทีเดียว
ありがとうございます。
すごい
はい。
มาเข้มๆ เห็นเลยป่ะ เสน่ห์ของร้านนี้คือแกดูเก๊กฮวยบูดร้านนี้เก๊กฮวยของจริง ยังไม่ใส่น้ำแข็ง และเหลืองแบบเหลืองมาก เป็นเพราะว่าเราต้องทำอย่างงี้ เข้มมาก จากนั้น เราค่อยใส่น้ำแข็งลงไปเอง เริ่มจากก้อนเล็กๆ ได้แค่ก้อนเดียว ร้านนี้จะเป็นอย่างนี้เลยทุกครั้งเลย คุณลุงคือแบบว่าให้คุ้มมาก ดูเรื่องมาก มาแล้วทุกคนปิ้งย่างนะคะ ร้านนี้สุดยอดไม้ใหญ่ดูนี่ห้าไม้นี่เต็มจานเลย คุ้มมาก จริงๆร้านนี้มันอยู่แถวแถวบ้านเราเนี่ยแหละนะ แบบเดินมาประมาณสักสิบนาทีอะไรเงี้ยกินไปคุยไปนะ
สิบกว่านาที
อร่อยร้านประจำแนะนำแบบไม่รู้ว่าทุกคนจะมาได้หรือไม่มาแล้ว
ไม่เกี่ยว
เอ้ยเป็นเออหนังไก่ทอดอ่ะ
はい。<laughs>
เอ้ยแบบมา กำลังถ่ายบอกลาบเลยปะชอบร้านนี้แบบนี้หนังไก่ทอดที่ทอดได้ดีมาก ทอดแบบไม่เหมือนบ้านเราทุกคน
ね。
สุดยอดเขาจะใช้แป้งบางๆแต่ทอดกรอบมากเลยนะ
ไม่ แต่ไม่ได้เจอนานๆนะ
เออ ตอนรอบที่แล้วตอนที่มาไม่ได้กินนะจ๊ะ หมดจ้า คิดดูหนังไก่ทอดหมดอ่ะ นี่แล้วเขามีซอสไม่ใช่ดูนี่จิ้มซอสแบบนี้นะคะ อืม ไม่ได้กินมานานมากจะร้องไห้อร่อยอร่อยมาก
ทุกคนเป็นยังไงนะครับร้านประจำมิจิเลกิสองคม
เอาจริงว่าพูดตรงนี้เลยคลิปวิดีโอเนี้ยกิ๊กก็เพิ่งโผล่หน้ามาตอนร้านสุดท้ายแหละกิ๊กเลยยังไม่รู้เลยว่าไอ้ก่อนหน้านี้มิจิมันไปร้านไหนบ้าง
แต่ก่อนของไฟ 大丈夫なんかファイル変じゃない
มันมืดไงนี่ไงหน้าแดง
โอเค
เออ คนดูงงไปหมดเลย กิ๊กก็เดี๋ยวจะเราดูพร้อมทุกคนนะคะว่ามิจิเนี่ยเขาจะไปร้านประจำที่เราส่งคนไปกินกันจริงหรือไม่นั่นเองนะคะ เพราะว่า
นี่
กิ๊กก็เพิ่งกลับมาจากประเทศไทยก็เพิ่งพอกลับมาถึงปุ๊บกิ๊กก็มากินร้านนี้แต่ร้านนี้เป็นร้านประจำที่แบบมากันบ่อยๆนั่นเองนะคะก็ส่วนอีกเราไปมากี่ร้านนะเธอ
รวมร้านนี้ก็เจ็ดล้าน
รวมแล้วนี่จะร้านแซงไปอีกหกร้านเดี๋ยวเราเราดูพร้อมกัน ส่วนทุกคนชอบร้านไหนหรือว่าอยากไปกินร้านไหนสามารถเขียนคอมเมนต์มาได้
ไอ้ยา เน่
สำหรับวันนี้อิ่มมากไปแล้วบ๊ายบาย
บายบาย